คดีการก่ออาชญากรรมทางเพศผ่านระบบออนไลน์ได้กลายเป็นเรื่องมากขึ้น และเป็นข่าวมากขึ้นบ่อยครั้งนะคะ โดยเฉพาะกรณีล่าสุดที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรภาค 5 ได้เข้าจับกุมผู้ชายคนหนึ่งที่ปลอมอัตลักษณ์ตนเองบนโลก Facebook นะคะ โดยปลอมตัวเป็นผู้หญิง และพยายามที่จะสื่อสารกับผู้หญิงคนอื่นๆ โดยอ้างว่าตนเป็นนักวิชาการที่กำลังทำปริญญาเอก และต้องการที่จะได้ข้อมูล โดยจ่ายค่าจ้างและให้ผู้หญิงที่ตนติดต่อด้วย เปิดเผยภาพร่างกายของตนเองนะคะทำให้เป็นคดีและตำรวจจับกุมในที่สุด ทางด้านนักวิชาการด้านสตรีนิยมก็ระบุว่าในโลกสื่อสังคมออนไลน์ในโลกออนไลน์ปัจจุบันนี้จะมีผู้ที่ทำแบบนี้มากขึ้นนะคะ ด้วยการปกปิดตัวเองผ่านโลกออนไลน์ และได้กลายเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดการกระทำที่ผิดกฎหมายมากขึ้นค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ
ชื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อย่างน้อย 6 ชื่อ ถูกผู้ต้องหานำไปแอบอ้าง พูดคุยกับผู้หญิงหลายคน หนึ่งในนั้นคือผู้เสียหายที่เป็นพยาบาล ประเด็นสนทนาที่ทำให้ผู้เสียหายเริ่มพูดคุยด้วยผ่าน เฟซบุ๊ก และยอมส่งภาพเปิดเผยร่างกายของตัวเองให้ แม้ไม่รู้จักกันมาก่อน คือการอ้างว่ากำลังทำวิจัยปริญญาเอกเกี่ยวกับสรีระของผู้หญิง และมีข้อมูลอีกหลายอย่างที่ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ
โดยบอกว่าเป็นการทำร่วมกับอาจารย์ นะครับ แล้วก็ส่งตัวอย่างภาพถ่าย ซึ่งก่อนหน้านี้มีคนให้ความร่วมมือในการทำวิจัยมาแล้ว ลักษณะภาพถ่ายจะเป็นมุมภาพอย่างนี้นะ เนี่ยครับ ส่งให้กับ ผู้เสียหายคือคนที่เขา หมายตาไว้ โดยมีการสร้างความน่าเชื่อถือด้วยการบอกว่าเป็นการวิจัยที่มีทุนวิจัย แล้วก็จะให้ ค่าตอบแทนในการช่วยเหลือในการทำวิจัย เนี่ยครับ ก็หลงเชื่อนะครับ เพราะว่าในเมื่อเราไปดู Facebook ที่มีการติดต่อกับผู้เสียหายเนี่ย ลักษณะการพูดเนี่ยเป็นการพูดใช้คำพูดที่ดูแล้วน่าเชื่อถือ มีความเป็นกิจจลักษณะ นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเว้นระยะเวลาให้ตัดสินใจว่าโอเค พอจะช่วยกันได้ไหม
เมื่อได้ภาพของผู้เสียหายตามความต้องการ ผู้ต้องหาเริ่มใช้ภาพเป็นตัวประกัน บังคับให้ผู้เสียหายเปิดเผยร่างกายผ่านโปรแกรม สไกป์ เมื่อผู้เสียหายไม่ยินยอม ผู้ต้องหาจะนำภาพไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ต่างๆ รวมถึงส่งให้เพื่อนใน เฟซบุ๊ก ของผู้เสียหายอีกหลายคน ช่องทางสื่อสังคมออนไลน์เป็นโลกเสมือนจริงที่ผู้ใช้ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน ช่องทางนี้ผู้ไม่หวังดีจึงใช้เป็นพื้นที่กระทำการต่างๆที่ไม่สามารถทำได้ในโลกความจริง ขณะที่ผู้ใช้ช่องทางสื่อออนไลน์อีกจำนวนมาก ไม่ได้คำนึงถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้จากการปลอมอัตลักษณ์ผ่านพื้นที่เหล่านี้
ก็คือว่าคนที่เข้าไปใช้พื้นที่ออนไลน์เนี่ย อาจจะต้องตระหนักว่าคุณมีโลกที่จริงๆแล้วมันแยกกันอยู่อะโลกออนไลน์กับออฟไลน์แล้วคุณไม่รู้ว่าคนที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยออนไลน์เนี่ยแท้ที่จริงคือใครนะคะมันอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วดิฉันเข้าใจว่า เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะก็พยายามจะ ป้องกันระดับหนึ่งเวลาที่มีคน add friend คุณเนี่ย Facebook ถามนะคะถ้าคุณรับ add เนี่ยว่าคุณรู้จักกับคนนี้จริงๆหรือเปล่าคือรู้จักกันจริงในโลกออฟไลน์ไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะก็คือจริงๆมันปัญหาแบบเนี้ยนะคะมันเป็นที่รับรู้อยู่ นะคะแต่ทีนี้ ก็คือย้อนมาสู่ประเด็นว่าผู้หญิงที่เขา เจอกับเรื่องแบบนี้เนี่ยบางที อาจจะ ไม่ทันได้คิดถึงนะคะว่าพื้นที่ออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยมันต่างกันยังไง
การเจาะข้อมูลของบุคคลอื่นเพื่อเข้าไปในระบบการใช้งานแม้จะมีการป้องกันด้วยรหัสผ่านคงปฏิเสธไม่ได้ถึงความรู้ความสามารถของผู้ที่ก่อเหตุอาชญากรรมทางสื่อออนไลน์
ยังมีบางเว็บที่เป็นพวกนี้อีกเยอะมาก แต่คือผมเห็นผมก็ฝัดจนมันล่ม
เข้าร่วมกับเครือข่ายนานหรือยังคะ
ไม่อย่าใช้คำว่าเข้าร่วมครับ
ใช้คำว่าอะไรคะ
ใช้คำว่าผมตกเป็นเหยื่อด้วย เพราะว่ารหัสมันง่ายเกินไป
แต่นี่อาจสะท้อนได้ถึงความสามารถด้านเทคโนโลยีที่จำเป็นต้องมีควบคู่ไปกับการคิดวิเคราะห์ในเชิงจริยธรรม
เราไปเน้นในส่วนความรู้เชิงเทคนิคนะคะเราไม่ค่อยมองว่าคนที่ จะใช้เทคโนโลยีพวกนี้ในที่สุดแล้วเนี่ยมัน มีหลายด้านนะคะบางที มันบาดได้อะมันเหมือนมีดอะใช่ไหมมันไปบาดตัวเองบาดคนอื่นได้อย่างไรซึ่งแปลว่าการไอ้ความรู้หรือความเชี่ยวชาญในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันต้องไปพร้อมกับการคิดหรือการตั้งคำถามอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะตัวเองจะได้ไม่ทำร้ายตัวเองและไม่ทำร้ายคนอื่น
อาชญากรรมทางเพศผ่านสื่อออนไลน์ที่มีแนวโน้มสูงขึ้นไล่ตามการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีผู้ที่เข้าใช้พื้นที่เหล่านี้ควรคำนึงถึงเสมอว่าแม้โลกออนไลน์จะมีหลายอย่างที่สร้างขึ้นเสมือนโลกความเป็นจริงแต่อีกด้านหนึ่งโลกออนไลน์ที่ผู้ใช้ไม่ต้องเปิดเผยตัวตนอาจกลายเป็นพื้นที่ที่ใช้ตอบสนองความต้องการกระทำบางอย่างที่ไม่สามารถทำได้ในโลกความเป็นจริง ขณะเดียวกันความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีจะกลายเป็นอาวุธร้ายหากองค์ความรู้เหล่านี้ไม่ได้ถูกถ่ายทอดควบคู่ไปกับความคิดในเชิงจริยธรรม วรลักษณ์ อิสรางกูล ณ อยุธยา ThaiPBS รายงาน